เมื่อหญิงเหล็กจากกองทัพสหรัฐเหยียดหยามทหารไทยต่อหน้าทุกคน แต่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่เธอกำลังดูถูกคือเงามัจจุราชของสนามรบ ชายไทยผู้ที่แม้แต่ศัตรูยังไม่กล้าเอ่ยชื่อ และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะทำให้คุณขนลุกจนลมหายใจติดขัด หญิงเหล็กกองทัพสหรัฐยืนตัวตรงกลางค่ายทหารที่อบอวลด้วยกลิ่นเหงื่อและฝุ่นควัน สายตาเธอเย็นชาจับต้องไปยังทหารไทยที่ยืนเรียงแถวอยู่ตรงหน้า เธอหัวเราะเบาๆแล้วเอ่ยเสียงแข็งว่าพวกเขาไม่มีทางเทียบได้กับมาตรฐานของกองทัพสหรัฐ บรรยากาศรอบตัวเงียบกริบเหมือนทุกคนหยุดหายใจในชั่วขณะนั้น ทหารไทยผู้หนึ่งก้าวออกมาอย่างสงบร่างกายไม่สูงใหญ่ แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง สายตาของเขาคมกริบเหมือนคมมีดในความมืด หญิงเหล็กรู้สึกเสียวสันหลังแวบหนึ่ง โดยไม่เข้าใจว่าทำไม ลมร้อนพัดผ่านใบหน้าแต่กลับให้ความรู้สึกเย็นยะเยือกในอก เธอพยายามยกยิ้มดูถูกว่าเขาเป็นเพียงชายบ้านนอกที่ไม่มีวันเข้าใจศาสตร์การรบ แต่ทหารไทยเพียงยืนนิ่งไม่โต้ตอบเพียงสบตากับเธอราวกับมองทะลุหัวใจ ความเงียบกลับยิ่งกดดันราวกับมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอเธอไว้ ทันใดนั้นผู้บังคับบัญชาชาวไทยเอ่ยเสียงทุ้มแนะนำว่าชายผู้นี้คือสมาชิกหน่วยรบพิเศษลับ หญิงเหล็กรู้สึกหัวใจเต้นแรงจังหวะดังก้องในหู เหงื่อซึมออกที่ขมับแม้อากาศจะยังคงแห้งร้อน เธอกระพริบตาเร็วๆ เพื่อสลัดความประหม่าแต่สายตาของชายไทยยังคงตรึงแน่นไม่หลุด ความรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าสัตว์นักล่าที่เธอไม่รู้ตัวว่าเธอคือเหยื่อหรือคู่ต่อสู้ เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นดังขึ้นช้าๆขณะที่ชายไทยก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว กล้ามเนื้อทุกส่วนของหญิงเหล็กตึงเครียดเหมือนร่างกายเตรียมรับแรงปะทะโดยไม่ทันคิด แต่สิ่งที่เขาทำคือหยุดเพียงครึ่งก้าวตรงหน้า และเอียงศีรษะเล็กน้อยราวกับจะบอกเป็นนัยว่าเธอไม่ใช่คนแรกที่ประเมินเขาผิด หญิงเหล็กหายใจติดขัดกลิ่นดินและเหงื่อจากร่างเขาลอยเข้าจมูก มันไม่ใช่กลิ่นที่เธอรังเกียจแต่มันทำให้รู้สึกถึงสนามรบจริงที่เต็มไปด้วยเลือดและดินปืน เธอเริ่มตระหนักว่าผู้ชายตรงหน้าไม่ใช่เพียงทหารธรรมดา เขาคือเงาที่เคลื่อนไหวในความมืด เขาคือผู้ที่ถูกฝึกมาเพื่อทำลายศัตรูโดยไร้ร่องรอย หัวใจของเธอกระตุกแรงเหมือนเพิ่งสัมผัสความจริงที่น่าหวาดหวั่นเกินคาดคิด หญิงเหล็กขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เธอเคยยืนต่อหน้าศัตรูมากมายในสนามรบเคยได้ยินเสียงปืนกลกราดยิงเคยเห็นเลือดนองเต็มพื้นทราย แต่กลับไม่เคยรู้สึกเหมือนตอนนี้ เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนเชือกเส้นบางๆ ที่พร้อมขาดลงทุกเมื่อ ชายไทยยังคงเงียบดวงตาไม่ไหวเอนไม่ต้องเปล่งคำพูดแต่กลับกดดันมากกว่าคำสบถใดๆ หญิงเหล็กพยายามยกคางขึ้นเพื่อแสดงอำนาจแต่ในใจกลับสั่นสะท้าน อากาศรอบตัวเหมือนหนัก อึ้งลงทีละน้อยทุกการหายใจกลายเป็นภาระ เสียงจักจั่นในป่าข้างค่ายดังก้องเสียงนั้นกลับกลายเป็นเหมือนกลองที่ตอกย้ำความเงียบอันบีบคั้น แสงแดดที่เคยร้อนแรงตอนนี้เหมือนเปลี่ยนเป็นไฟที่คอยเผาไหม้ความมั่นใจของเธอ ผู้บังคับบัญชาชาวไทยหันไปมองเธอด้วยสายตาที่สงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยความหมาย เขาพูดช้าๆว่าคนคนนี้เคยหายตัวในป่าศัตรูเป็นเดือนและกลับออกมาพร้อมข้อมูลที่ทำให้ทั้งกองพันรอด หญิงเหล็กรู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อนกลับ ภาพในหัวเต็มไปด้วยเรื่องเล่าของหน่วยรบลับที่เธอเคยได้ยินผ่านข่าวกรอง คนที่ไม่เคยปรากฏตัวในเอกสารไม่เคยถูกบันทึกในภาพถ่ายแต่ทุกครั้งที่มีการปฏิบัติการใหญ่ศัตรูกลับสูญเสียอย่างไร้ร่องรอย ชายไทยยืนอยู่ตรงหน้าเธอจริงๆและนี่คือบุคคลที่เป็นเงาในตำนานนั้น ลมหายใจของหญิงเหล็กที่เร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามหันหน้าหนีแต่ความรู้สึกว่าถูกจ้องมองกลับลากเธอให้หันกลับมา สายตาคมของเขายังตรึงแน่นราวกับกุญแจที่ล็อกไม่ให้เธอหลุดหนี ในวินาทีนั้นเองเธอสัมผัสได้ถึงความจริงบางอย่าง ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในยศตำแหน่งหรือธงชาติใด แต่มันอยู่ในความเงียบอยู่ในวินัย และอยู่ในสายตาที่ไม่เคยหวั่นไหวต่อความตาย หญิงเหล็กเริ่มรู้สึกหนาวทั้งที่เหงื่อยังไหลซึมตามแผ่นหลัง เธออยากจะก้าวถอยแต่ขายังแข็งราวกับถูกตรึงกับพื้น ชายไทยเพียงยกยิ้มเล็กน้อยมุมปากกระตุกขึ้นอย่างเย็นชา ยิ้มนั้นไม่ใช่ความเป็นมิตรแต่เป็นรอยยิ้มของนักล่าที่รู้ว่าเหยื่ออยู่ในกำมือ เสียงหัวใจของหญิงเหล็กดังก้องในหู ทุกสัมผัสรอบตัวเลือนหายเหลือเพียงความรู้สึกว่าชีวิตกำลังถูกท้าทาย ความจริงที่เธอไม่เคยคิดว่าต้องเผชิญคือการที่คนที่เธอดูถูกกำลังเผยให้เห็นพลังที่น่ากลัวเกินกว่าจะวัดได้ด้วยกองทัพใดๆ และในวินาทีนั้นเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกลากเข้าสู่สนามรบที่ไม่ต้องมีเสียงปืน สนามรบที่จิตใจของเธออาจเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ต่อสู้เลย หญิงเหล็กกัดฟันแน่นพยายามบังคับร่างกายให้กลับมาสงบ แต่ความรู้สึกภายในกลับแตกกระจายเหมือนกระจกที่ร้าวแล้วไม่มีวันสมาน เธอเคยเชื่อว่าความแข็งแกร่งคือการควบคุมทุกอย่างการทำให้ศัตรูหวาดกลัวด้วยเสียงตะโกนและพลังอาวุธ แต่ตอนนี้เธอกลับเป็นฝ่ายที่ถูกบีบให้หวาดกลัวด้วยความเงียบของชายไทยที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขาไม่จำเป็นต้องขยับมือไม่จำเป็นต้องเผยอาวุธ แต่พลังของเขากลับกดทับจนเธอหายใจไม่เต็มปอด รอบๆค่ายทหารเสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังซู่ซ่าแต่กลับเหมือนเสียงกระซิบจากเงามืดที่คอยย้ำเตือนว่าที่นี่ไม่ใช่ถิ่นของเธอ ดวงตาของชายไทยยังคงจับจ้องเหมือนเล็งเป้าไปที่หัวใจของเธอ หญิงเหล็กรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังกัดกินความมั่นใจของเธอทีละน้อย เธอพยายามหัวเราะเพื่อบดบังความกลัวแต่เสียงหัวเราะนั้นสั่นเครือและสะท้อนกลับในลำคอ ชายไทยไม่ได้ตอบสนองเขาเพียงก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวก่อนจะยืนตรงสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในสายตาของหญิงเหล็กการถอยเพียงก้าวเดียวกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกเปิดเผยจุดอ่อนทั้งหมด ผู้บังคับบัญชาชาวไทยหันไปสบตากับเธอราวกับจะบอกว่าสิ่งที่เธอได้เห็นยังไม่ใช่ทั้งหมดของเขา หญิงเหล็กรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งแขนความรู้สึกหนาวแผ่ซ่านไปถึงกระดูกสันหลัง ในหัวของเธอผุดคำถามนับไม่ถ้วนเขาฝึกมาอย่างไร เขาผ่านสนามรบแบบไหนเขาเคยทำอะไรลงไปบ้างเพื่อให้ได้แววตาเช่นนี้ แต่ทุกคำถามกลับไม่มีคำตอบมีเพียงความจริงที่ชัดเจนว่าเธอไม่สามารถประเมินเขาได้อีกต่อไป เธอสูดลมหายใจแรงหวังจะดึงสติกลับมา กลิ่นดินแห้งผสมเหงื่อโชยขึ้นชัดเจนในอากาศราวกับเป็นกลิ่นของสนามรบที่ซ่อนอยู่หลังเงาของชายไทย หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมาจากอก และในจังหวะที่ความเงียบถามเธอกลับเห็นรอยยิ้มมุมปากของเขาอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่มันคือรอยยิ้มที่บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีก หญิงเหล็กรู้ทันทีว่าเธอได้ก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่คุ้นเคย โลกที่ไม่ใช่เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ แต่เป็นโลกของผู้ที่เดินอยู่ในเงามืดรอดมาได้เพราะความเงียบความชาญฉลาด และความเด็ดขาดที่ไม่เปิดโอกาสให้ศัตรูได้หายใจ ความคิดเหล่านี้ไหลทะลักเข้ามาจนเธอแทบล้มทั้งยืน ในขณะที่ชายไทยยังคงนิ่งราวกับเงาเงียบที่จับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของเธออย่างไม่กระพริบ และนั่นคือช่วงเวลาที่หญิงเหล็กเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เธอเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่การทดสอบกำลัง แต่เป็นการต่อสู้ในสนามรบทางจิตใจ ที่เธออาจไม่มีวันเอาชนะได้เลย หญิงเหล็กยืนนิ่งรู้สึกเหมือนพื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือนทั้งที่ไม่มีเสียงระเบิด หรือการซ้อมรบใด ๆ หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะคล้ายถูกบังคับให้เดินเข้าสู่สนามประลอง ที่ไม่เคยเตรียมตัว เธอพยายามยกสายตาขึ้นเพื่อยืนยันความแข็งแกร่งของตนเอง แต่สายตานั้นกลับสั่นไหวโดยไม่รู้ตัว เธอไม่เคยเชื่อว่าความเงียบสามารถฆ่าได้แต่ในตอนนี้เธอกำลังสัมผัสมันอย่างชัดเจน ชายไทยยังคงยืนอยู่ตรงนั้นร่างกายไม่ขยับดวงตาไม่กระพริบแต่กลับสร้างแรงกดดันราวกับภูเขาที่ถล่มลงมา บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปความร้อนของแดดถูกแทนที่ด้วยความเย็นเยือกที่ไหลซึมเข้าสู่ผิวหนัง หญิงเหล็กยกมือขึ้นแตะต้นคอความชื้นจากเหงื่อเย็นจนเหมือนหยดน้ำแข็งไหลผ่านผิว เธอสูดลมหายใจแรงแต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศไม่พอสำหรับปอดของเธอ ทุกครั้งที่เธอมองเขาภาพความทรงจำในสนามรบที่เคยเผชิญกลับผุดขึ้นมาอีกครั้ง เสียงระเบิดเสียงเพื่อนทหารร้องโหยหวนเสียงกรีดร้องของผู้บริสุทธิ์ ทั้งหมดผสานกับความเงียบของชายไทยตรงหน้าราวกับเขาคือภาพแทนของสงครามที่แท้จริง หญิงเหล็กรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้เผชิญกับเงาของตนเอง ความหยิ่งผยองที่เธอเคยใช้เป็นเกราะค่อยๆแตกสลายทีละชิ้น เธอเริ่มเข้าใจว่าความกลัวไม่ได้มาจากอาวุธหรือศัตรูแต่มาจากการยอมรับว่าอีกฝ่ายเหนือกว่าตน ชายไทยยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยดวงตาคมกริบยังคงมองลึกเข้าไปในจิตใจของเธอ เขาไม่พูดสักคำแต่กลับทำให้เธอได้ยินเสียงของตนเองในหัว เสียงที่บอกว่าเธอกำลังยืนอยู่ต่อหน้าผู้ที่ผ่านความตายมานับครั้งไม่ถ้วน หญิงเหล็กพยายามจะขยับถอย แต่ขากลับหนักเหมือนถูกโซ่เหล็กพันธนาการไว้ เธอรู้ว่าถ้าเธอหันหลังตอนนี้มันไม่ใช่เพียงการถอยกายแต่คือการยอมแพ้ในใจอย่างสิ้นเชิง เสียงผู้บังคับบัญชาชาวไทยดังขึ้นอีกครั้งช้าชัดและเย็นเยียบ นี่คือผู้ที่ถูกส่งไปในที่ที่คนอื่นไม่กล้าเดินเข้าไป หญิงเหล็กขนลุกไปทั้งร่าง เธอเริ่มเห็นภาพในใจว่าชายคนนี้คือเงาที่ซ่อนอยู่ในพงไพร คือมือที่สังหารศัตรูโดยไร้เสียง คือสายตาที่จ้องมองความตายจนความตายเองยังไม่กล้ามองกลับ ความจริงนี้เหมือนค้อนเหล็กกระแทกลงกลางอก หญิงเหล็กรู้สึกว่าหัวใจตนเองถูกกดจนแทบหยุดเต้น เธออยากพูดบางอย่างอยากท้าทายอยากโต้แย้งแต่ทุกคำกลับหายไปในลำคอ เหลือเพียงความเงียบ ความเงียบที่ยิ่งกว่าคำพูดใดๆและมันกำลังเปลี่ยนเธอจากนักรบที่เคยยืนท้าทายให้กลายเป็นเพียงหญิงคนหนึ่งที่กำลังสั่นกลัวต่อสายตาของศัตรูที่แท้จริง หญิงเหล็กยืนแข็งทื่อร่างกายไม่ต่างจากรูปสลักหิน แต่ภายในกลับปั่นป่วนดุจทะเลคลั่ง เธอได้ยินเสียงหัวใจตนเองดังก้องในกะโหลกราวกับกลองศึกที่ตีไม่หยุดหย่อน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหนักอึ้งเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดทับลงบนอก สายตาของชายไทยยังคงตรึงแน่นราวกับตะปูที่ปักลงในวิญญาณของเธอ ในวินาทีนั้นเธอไม่รู้แล้วว่าตนเองยืนอยู่ที่ค่ายทหารกลางแดดร้อนจัด หรือว่ากำลังถูกลากเข้าสู่เงามืดของสนามรบที่ไร้สิ้นสุด เธอเคยเชื่อว่าตนเองผ่านการฝึกที่โหดที่สุดในโลกเคยอยู่ในสมรภูมิ ที่ท้าทายชีวิตนับไม่ถ้วน แต่ความรู้สึกที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้มันเหนื่อยกว่าสนามรบทุกแห่งที่เธอเคยก้าวเข้าไป หญิงเหล็กกัดฟันจนขากรรไกรเจ็บ แต่กลับไม่สามารถหยุดแรงสั่นจากภายในได้ เธอพยายามย้ำเตือนตัวเองว่าเธอคือนักรบของกองทัพสหรัฐ เธอคือหญิงเหล็ก ผู้ไม่เคยก้มหัวต่อใคร แต่ความจริงที่อยู่ตรงหน้ากลับหักล้างทุกสิ่งที่เธอเชื่อ ชายไทยเพียงยืนนิ่งร่างกายไม่โอ่อ่าแต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่น่าหวาดหวั่น เขาไม่จำเป็นต้องโกรธเขาไม่จำเป็นต้องพูดเขาไม่จำเป็นต้องข่มใคร เพราะตัวตนของเขาคือการข่มขวัญ หญิงเหล็กรู้สึกถึงเหงื่อที่หยดลงจากขมับไหลซึมตามแก้มลงสู่ริมฝีปากเค็มชื้น รสชาตินั้นทำให้เธอระลึกว่านี่ไม่ใช่ความฝันนี่คือความจริงที่กำลังกัดกินความมั่นใจของเธอ เธอพยายามขยับมือเพื่อกำหมัด แต่กลับพบว่ามือทั้งสองเย็นเฉียบและสั่นไหว ชายไทยก้าวเข้ามาเพียงครึ่งก้าวเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังแผ่วเบา แต่เสียงนั้นกลับดังสะท้อนในหัวหญิงเหล็กราวกับเสียงระเบิด ดวงตาของเขาไม่เคยละจากเธอเหมือนต้องการให้เธอเห็นตัวเองชัดเจนที่สุด และสิ่งที่เธอเห็นคือความอ่อนแอที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน หญิงเหล็กเริ่มหายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกกระชากเข้าไปในความมืดที่ไร้ทางออก ผู้บังคับบัญชาชาวไทยมองเธอเงียบๆก่อนกล่าวประโยคสั้นๆ นี่คือหน่วยรบที่ศัตรูไม่เคยเห็นตัวตน แต่ทุกคนรู้จักชื่อในความตาย หญิงเหล็กรู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งร่าง คำพูดนั้นฝังลึกลงในจิตใจเหมือนหอกที่แทงไม่ให้ถอน เธอเข้าใจในทันทีว่าคนตรงหน้าไม่ใช่เพียงทหาร แต่คืออาวุธมีชีวิต คือเงาที่ไม่มีใครหยุดยั้ง และเธอก็คือคนที่เผลอท้าทายเขา โดยไม่รู้เลยว่ากำลังเปิดประตูเข้าสู่ฝันร้ายของตนเอง หญิงเหล็กยืนนิ่งเหมือนร่างไร้ชีวิตดวงตาของเธอเบิกกว้างแต่กลับมืดบอดต่อสิ่งรอบข้างเพราะทุกสายตาทุกสติทุกความคิดล้วนถูกดึงดูดไปยังชายไทยที่ยืนอยู่ตรงหน้า หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอกเสียงนั้นก้องสะท้อนในโสตประสาทจนกลบเสียงจากจันเสียงลมและเสียงฝีเท้าของทหารที่ยืนเฝ้ารอบด้าน ความเงียบในค่ายกลายเป็นสนามรบที่แท้จริงสนามรบที่ไม่มีปืนไม่มีระเบิดแต่กลับทรงพลังยิ่งกว่า หญิงเหล็กกัดริมฝีปากจนเลือดซึมรสชาติเข้มขมทำให้เธอรู้ว่าร่างกายยังอยู่ที่นี่แต่จิตใจของเธอกำลังถูกดึงให้ถอยหนี ชายไทยยังคงนิ่งสายตาไม่ไหวเอนราวกับนักล่าที่กำลังทดสอบเหยื่อว่าจะสู้ต่อหรือยอมจำนน กล้ามเนื้อเล็กน้อยบนใบหน้าของเขาขยับขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีเหมือนรอยยิ้มที่เกิดขึ้นไม่เต็มใจแต่กลับแฝงความหมายอันลึกล้ำ ยิ้มที่บอกว่าเขามองทะลุทุกอย่างที่เธอพยายามปิดบัง หญิงเหล็กรู้สึกเหมือนถูกเปลือยเปล่าต่อหน้าศัตรูไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นจิตใจ เธอพยายามนึกถึงสนามรบในตะวันออกกลาง ที่เธอเคยยืนหยัดพยายามดึงภาพความทรงจำเหล่านั้นมาเสริมกำลังใจ แต่ภาพเหล่านั้นกลับไม่อาจช่วยได้เลย ทุกครั้งที่นึกถึงการรบเสียงระเบิดในความทรงจำกลับถูกกลืนหายไปและแทนที่ด้วยความเงียบสงัดที่ชายไทยสร้างขึ้น ความเงียบที่กลายเป็นอาวุธทรงพลังที่สุด ผู้บังคับบัญชาชาวไทยพูดขึ้นอีกครั้งน้ำเสียงของเขาหนักแน่นแต่ไม่ดัง เขาไม่ใช่เพียงนักรบเขาคือเงาที่ถูกส่งไปในที่ที่คนอื่นไม่มีวันรอดเขาคือมีดที่เฉือนในความมืดคือฝันร้ายที่ศัตรูไม่กล้าเอ่ยชื่อ คำพูดนั้นเสียดแทงเหมือนคมดาบ หญิงเหล็กหายใจสะดุดเหงื่อเย็นไหลผ่านสันหลังร่างกายแข็งทื่อแต่ภายในกลับสั่นสะท้านเหมือนแผ่นดินไหว เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าชายร่างเล็กที่ยืนเงียบๆต่อหน้าจะสามารถทำให้เธอรู้สึกอ่อนแอจนแทบยืนไม่ไหว ดวงตาของชายไทยยังคงไม่ลับไปไหน เขามองเหมือนกำลังอ่านความลับทุกอย่างในใจเธอออกหมด หญิงเหล็กรู้สึกเหมือนถูกจับตัวไปขังในห้องมืดที่มีเพียงเงานั้นกลาคอยจ้องอยู่รอบด้าน เธออยากจะหลบสายตาแต่กลับทำไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่พยายามหันหนีก็เหมือนมีแรงกดทับบังคับให้หันกลับมา บรรยากาศรอบตัวกลายเป็นเหมือนหลุมศพที่ปิดตาย และในวินาทีนั้นหญิงเหล็กตระหนักอย่างเจ็บปวดว่าเธอไม่ได้ยืนอยู่ในฐานะผู้ดูถูกอีกต่อไป แต่เธอกำลังยืนอยู่ในฐานะเหยื่อที่ถูกเงาแห่งสงครามเพ่งเล็งเอาไว้โดยสมบูรณ์ หญิงเหล็กหลับตาลงชั่วขณะสูดลมหายใจลึกเพื่อประคองสติ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาของชายไทยยังคงนิ่งสงบ แต่ความกดดันที่บีบคั้นกลับค่อยๆคลายลง เหมือนเขาตัดสินใจปล่อยให้เธอรอดพ้นจากเงื้อมมือของเงามืดในครั้งนี้ หญิงเหล็กรู้สึกเหมือนเพิ่งถูกปลดปล่อยจากพันธนาการที่มองไม่เห็น เธอหอบหายใจเหงื่อไหลชุ่มทั่วแผ่นหลังแต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความอับอายหากเป็นความตระหนัก ตระหนักว่าความแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ที่เสียงที่ดังที่สุด หรืออาวุธที่หนักที่สุด แต่มันอยู่ที่หัวใจที่ไม่หวั่นไหวอยู่ในสายตาที่ผ่านความตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หญิงเหล็กก้มศีรษะเล็กน้อยเป็นการยอมรับ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด ชายไทยเพียงยืนเงียบยกคางขึ้นเล็กน้อยก่อนหันกลับไปยืนในแถวเช่นเดิมราวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่เคยเกิด บรรยากาศรอบตัวกลับคืนสู่ความเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัด เสียงจักจั่นที่ดังอยู่ไกลๆ หญิงเหล็กยืนนิ่งมองตามแผ่นหลังของเขาที่แฝงด้วยพลังเงียบงัน และในใจของเธอก็ยอมรับโดยไม่ลังเลอีกว่า เธอเพิ่งได้เผชิญหน้ากับนักรบผู้แท้จริง นักรบที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร นักรบที่แม้แต่ความตายเองก็ยังไม่กล้าเอ่ยท้าทาย